ลักษณะนี้จะเรียกว่า cloze test โดย cloze test เนี่ยมันจะมีบทอ่านทั้งหมดนะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ไม่ใช่ เขาเรียกว่า blank นะต้องมีช่องว่าง มีช่องว่างให้เติม ดังนั้นสิ่งที่เขาจะวัดเนี่ยเขาจะวัดอะไรได้บ้างหนึ่งคือ vocab นะสองคือ grammar นะดูสองอย่างเป็นหลักว่าคำศัพท์และโครงสร้างคำศัพท์กับโครงสร้างนะ cloze test ดูอะไรดูคำศัพท์กับโครงสร้างอ่ะ cloze test ดูอะไรให้ดูคำศัพท์กับโครงสร้างโอเค <laughs> นะโอเคอ่ะกรณีแรก อันนี้มันเป็นส่วนที่อยู่ตรงไหนอุ๊บมันอยู่หน้าประโยคเลยถูกไหมเวลาที่มันอยู่หน้าประโยคอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอะไรอ่ะ
เวลามันอยู่หน้าประโยค มันต้องเป็นอะไรอะ
ต้องไม่ใช่ตัวใจความสำคัญใช่ไหมต้องเป็นแค่ส่วนขยายถูกไหม
ส่วนขยาย
ใช่ไหม และมักจะเป็นมันเป็นต้องเป็นส่วนขยายแน่เลย เรายังไม่ได้ดูอะไรเนาะอย่างกรณีที่2ข้อ32เนี่ยเฮ้ยมี I ละมีประธาน แล้วตรงนี้ขาดอะไร แล้วตัวนี้ตามด้วยกรรม ตรงนี้ขาดอะไร มีประธาน
ตรงนี้ค่ะค่ะเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพวก was would subject verb
subject โอเค
ใช่มี
นะใช่ไหมตรงนี้ต้องการ
verb
verb อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเค ทีนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะ choice นะอันนี้ต้องไปอีกหน้าหนึ่งเหรอโอเคครูลืมว่าจะให้หนูทำก่อน5 นาที โอเค ลองทำก่อนนะฮะ
จำ
เดี๋ยวครูบอกคำตอบวิธีแบบนี้ก็คือต้องดูโครงสร้างบวกกับอันนี้กรณีที่หนึ่งเนาะกรณีของโอ๊ยทำไมมันไม่เลื่อนโอเคข้อ31มันอยู่หน้าประโยค สมมุติถ้าเขาเล่นแบบทริคแบบง่ายๆนะ ถ้าไม่ใช่การพิมพ์ผิดนะ ให้ดูว่าตัวแรกเป็นตัวใหญ่หรือเปล่าโอเคไหมแล้วเสร็จแล้วอ่ะมันมีคำไหนที่มันใส่คอมมาได้นะมันจะมีโครงสร้างแบบนี้ว่าคำไหนมันใส่คอมมาได้เนี่ยตัวนี้เรียกว่าคอมมาทีนี้พอเรามาดูอันนี้choice
ค่ะ
เนี่ย in spite of อ้าวมันหายไปไหนทำไมเหลือแค่นี้ อือฮึ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วก็ zoom in อ่ะ in spite of มันต้องมีคำนามตามมา เพราะมันลงท้ายด้วย of ถูกไหม มันต้องบวกด้วย noun เพราะมันเป็น preposition นะ เช่นกัน because จะต้องตามด้วย subject และ verb ถูกไหมมันจะใส่คอมมาไม่ได้ as well as ด้วย ก็ไม่ได้ เฮ้ย ตอบได้ยัง โดยไม่ต้องรู้อะไรเลย รู้แค่ว่าแต่ละคำใช้ว่าอะไร เออ ใช้ยังไง ก็มีตัวเดียว คือ
However.
Yes, however แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ however เนี่ยมันเป็น adverb นะ อย่างไรก็ตาม ตัวนี้ however the staff at the Sky 35th the 35th rooftop rooftop ก็คือเป็นบนหลังคาชั้น 35 นะ เป็นบาร์แบบนั้น were very unprofessional เดี๋ยวครูลืมอ่านให้ฟังตั้งแต่แรก Great hotel horrible horrible เนี่ยมันดูไม่ดีเลยเนาะ restaurant แต่ทำไมเขาใช้คำนี้วะ horrible horrible มันคือแบบหลอนๆน่ะ <laughs> คือมีความ horrible น่าจะ มันเป็นโรงแรมแล้วก็แบบมีความแบบ คือเวลาที่โฆษณาอย่างหนึ่งนะเขาจะใช้คำที่ล่อแหลม ดูมีความหมายลบหน่อยๆ อย่าง แบรนด์ที่ประสบผลสำเร็จในการทำชื่อลบเนี่ย คือ Urban Decay Decay แปลว่าการเน่าเปื่อยผุพัง Decay นะคือสลายเน่าเปื่อยผุพัง ซึ่ง urban มันก็คือเมืองเมืองเน่า <laughs> คือแบบชื่อเมืองเน่าคืออะไรอ่ะ เออ ปรากฏว่าคนก็ซื้อนะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามและน้ำหอม อย่างเงี้ย เฮ้ย
อืม
แบบนี้ก็ได้เหรอ อย่างเงี้ย แต่อันนี้ดูแบบเป็นโรงแรมแล้วมีความหลอนๆ <laughs> มี staff ที่หลอนๆ เป็นโรงแรมผีสิงเหรอ อย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่มันจะทำให้คนเกิดความรู้สึก เออ hotel is in the best location แต่ข้างในมันบอก คือแบบมันจะสะดุดคนอ่านอะถูกปะ เนาะ ทีนี้ nice rooftop มีหลังมีชั้นดาดฟ้านะชั้นดาดฟ้าที่ดีงามนะ clean rooms ห้องสะอาด good room service แล้วก็มีการบริการในห้องอย่างดี good facility facility แปลว่าเครื่องอำนวยความสะดวก นะสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วกันสิ่ง อำนวย ความสะดวก โอเค สิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่ อันนี้วงเล็บก็จะได้แก่ swimming pool water park เนี่ย water park ก็คือเป็นสวนน้ำเลยเนาะ closed for maintenance แต่ตอนเนี้ยมันดันปิดเฮ้ยวงเล็บซ้อนวงเล็บ ตลกละ <laughs> วงเล็บเขาถ้าเป็นกรณีนี้เขาจะ hyphen แทน โอเคไหม closed for maintenance ก็คือปิดเพื่อการปรับปรุง โอเค ปรับปรุง gym มีฟิตเนสนะคนไทยเรียกฟิตเนสแต่จริงๆแล้วคำนี้ไม่สมบูรณ์ฟิตเนสแปลว่าความสมบูรณ์ ฉันจะไปฟิตเนสนะ ฉันจะไปความสมบูรณ์รู้เรื่องไหม <laughs> ไม่รู้เรื่องเนาะมันต้องเป็น fitness center หรือว่าพูดง่ายๆ มันควรจะเป็น gym เนี่ย I hit the gym I hit the gym แบบไม่ได้แปลว่า ฉันไปตีจิม <laughs> แต่ฉันไปทำอะไร ฉันไป fitness center โอเค I go to the fitness center โอเค แล้วก็ pool เอ้า มันมี swimming pool แล้วก็มีสระแบบธรรมดาอ๋อ pool table sorry pool table hockey มันมีเล่น hockey table พวกนี้ โอเค The breakfast อาหารเช้า was really good with Western and Asian food บางทีเขาจะเรียกว่า fusion อย่างไรก็ตามเพราะอย่างนี้นี่เองมันขัดแย้งกัน ใช่ไหมมันโรงแรมดีมากเลย แต่ horrible restaurant staff อย่างไรก็ตาม the staff at the sky of the 35th rooftop bar were very unprofessional ไม่ professional ไม่เป็นมืออาชีพเลย เพราะฉะนั้น horrible เนาะ horrible ก็ความหมายคล้ายคลึงกับ terrible นะ แต่มันจะเป็นหลอนๆน่ะลักษณะแบบ โอ้ยแต่แบบเจ้าหน้าที่ที่โรงร้านเดี๋ยวพนักงานของร้านอาหารน่ะหลอนมาก หลอนมาก คือน่าจะไม่ใช่แบบผีอ่ะ <laughs> ทีนี้ unprofessional ก็คือไม่เป็นมืออาชีพ after
อ้าว
เออเนี่ยไม่เป็นมืออาชีพ ก็แสดงว่าแย่แหละนะเพราะว่าเขาใช้ however ความหมายต้องขัดแย้ง โอเค after I had sat หลังจากที่ฉันนั่งบนat the table ที่โต๊ะ จริงๆเขานั่งเก้าอี้เนาะ <laughs> แต่เวลาเราไปเราก็นั่งโต๊ะ นั่นแหละ ใช้เหมือนกัน I ทำอะไร เดาสิ
Was not
ทำอะไรนะ
Was not หรือเปล่าหนูตอบนี้ไป หรือว่า was
ก็คืออันนี้ต้องเป็นเมนูเนาะ I was not ไม่ได้รับการบริการ ก็คือ ฉันไม่ได้รับการบริการคำว่าได้รับมันต้อง passive voice ถูกไหม ถูกไหม
อืม
ดังนั้น
ค่ะ
I ก็เป็นคนเดียวเนาะ was not served ถูกต้อง was not served with any menu or cutlery.
เ
Cutlery ก็คืออาหารนะบางทีเขาใช้ cutlery เนี่ยจะเป็นอาหาร and had to personally walk across the restaurant to order my food. ฉันก็เลยต้องเดินแบบ เดินไปด้วยตัวเองอะนะ personally ก็คือโดยตัวเอง เดินขวาง <laughs> เดินเดินเข้าไปที่ restaurant ที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะ order my food เพื่อที่จะสั่งเอง The waitresses ก็คือ บอยแต่เป็นผู้หญิงอะ โอเคไหม เด็กเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิง แล้วเป็นพหูพจน์หลายคน And chit chatting แสดงว่าตรงนี้เป็นประธานถูกไหมเราต้องการอะไร ต้องการอะไรตรง
การ verb
Yes ถูกต้องต้องการ verb เนาะหา มันใช่ไหม ใช่ เป็น verb ไอข้อนี้เป็น was not served was not served
อันนี้ต้องเป็น were หรือเปล่าหรือว่า have
เพราะว่ามันเป็นหลายคนต้องเป็น were เนาะ เดี๋ยว have crowded ไม่ได้ มีสมามีอะไร have crowded ไม่ใช่มีสิ เขาได้ จับกลุ่มกันอยู่หรอ แต่ตรงนี้ผิดไปแล้วเนาะ were crowding เขาได้จับไม่สามก็สี่นะ โอเค ดูเฉลยหน่อยสิกูจะได้แบบ ไม่ต้องอันนั้น นี่คุณลืม
เฉลยอยู่หน้าไหน หนูลืมไปแล้วเฉลยอยู่หน้าไหน
<laughs> สอดไว้ก็ได้นิดนึง เอ้ย จริง ๆ ครูก็มีเฉลยนี่นะ
ค่ะ อืมเฉลยตอบว่า ข้อ33เฉลยตอบว่าสาม
อือฮึ Were crowding ถูกต้อง เพราะว่า
เพราะ
ไม่น่าจะแปลว่าได้เข้ามารวมในฝูงชนน่ะ ถ้า have crowded ก็คือได้จับกลุ่มเป็นฝูงชนนะ แต่กำลังจับกลุ่มกันอยู่เนาะกำลังจับกลุ่มกันอยู่ and were แล้วคำต่อมาอ่ะวิธีดูแบบนี้ก็ได้ วิธีดู อาจจะดูง่ายๆอย่างนี้ว่า ไอ้คำต่อมามันคือ chit chatting มันคือกริยาเติม ing ถูกไหม ใช่ไหมแล้วมันเจอคำว่าอะไรอยู่ข้างหน้า and โอเค ให้จำไว้แบบนี้ว่า comma but and than or หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้น comma but and then or หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้น เออ comma but and then or หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้น โอเค นะ ทีนี้ มันก็เลยต้องใช้ ing เหมือนกัน แค่นั้นแหละ นะ เหมือนจะยากเนาะแต่ก็ง่ายนะ ถูกไหม คือครูชอบ grammar เพราะแบบนี้แหละ ฉันไม่รู้คำศัพท์หรอก <laughs> ฉันไม่รู้คำศัพท์หรอก แต่ฉันตอบถูก And one at one corner กำลังจับกลุ่มเมาส์กันที่มุมหนึ่งของโรงแรม throughout ตลอดคืนเลยนะซึ่งประมาณเนาะอันนี้เป็นเลขประมาณ3ถึง2ถึง3ทุ่ม plus ด้วยนะ <laughs> horrible dinner experience ประสบการณ์แย่มากนะประสบการณ์การทานอาหารเย็นที่แย่มาก โอเค ต่อไป อันนี้ล่ะเขาบอกว่าไงข้อ34 Dear Jonathan อันนี้เขาส่งไป แล้วก็มีคนตอบกลับมาเนาะ Dear Jonathan thank you for อะไร to stay at Hello Pattaya Beach Hotel ข้อ34 มี choice อะไรบ้าง Thanks for ตามหลัง for ต้องเป็นคำอะไร
ตามหลัง for ต้องเป็น ไม่รู้เลย being หรอหรือ choosing หรอ
อือฮึคนเดียว being chosen มันจะแปลว่าถูกเลือก For เนี่ยมันต้องเป็น ing นะ ซึ่ง
อืม
มันก็เช่นกัน for be ไม่ได้เนาะต้องเป็น for verb ing ดีมากอือฮึก็เลยตอบข้อ
ตอบข้อ
3ต้อง choosing โอเค choosing เมื่อกี้ทำ5ข้อหรือว่าทำ10ข้อเลย
หนูทำถึง40
โอเคเนี่ยดี
เลยค่ะ
โอเค And then อ่ะโอเค ต่อมา ข้อ35ว่าไงดดดดแน่มีคอมมาอีกแล้ว ใช่คอมมาไหมคอมมาสิมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะใช่ไหมคอมมา
ค่ะ
comma on behalf of behalf ก็คือใน name ในนามของ Hello Pattaya Beach Hotel we would like to thank you for your compliment compliment คำนี้แปลว่าชมนะคำชม ขอบคุณสำหรับคำชมนะแล้วไง แต่เราเรียนเรื่องเซตยังอะม.3 เรียนเซตยัง
ที่มันเป็นยังไง
A dash อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า A complement
อ๋อ
เวลามันเป็นเซตแบบเนี้ยแล้วก็
อ๋อ
เอาหมดเลยนะ A กับ B แล้วก็อันนี้จะเป็น A intersect B แล้วก็ใส่แบบเนี้ยเขาเรียก complement
อ๋อ ยัง
ยังใช่ไหม อันนี้ complement แต่คำชมเรียกว่า compliment โอเค คือถ้าสอนแบบหลักสูตรของอเมริกา ที่บางทีเราจะสอน GRE อ่ะที่แบบม.3 เรียนเขาจะเรียนเรื่องเซตแล้ว ทำไมประเทศไทยยังไม่สอนนะงง ทั้งที่เรื่องนี้ง่ายมากแล้วควรจะเป็นพื้นฐานที่แบบมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆได้เยอะมาก แล้วก็พอ แม้ว่าคุณจะเรียนสายภาษานะแล้วครูก็ต้องใช้สิ่งเนี้ยเพื่อในการตีความหมายของสิ่งต่างๆว่า
ประเทศไทยชอบออกข้อสอบยากอย่างเดียว
<laughs> แต่แบบไม่เคยวางแผนอะไรที่แบบอันนี้ควรสอนอันนี้ ซึ่งมันไม่ยากเกินไปแต่มันเป็นพื้นฐานที่จำเป็นในการหาว่าตรรกะมันคืออะไรอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เช่นกันตรงนี้เราก็ต้องการ adverb ถูกไหม ทีนี้ เขาบอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะ ตัวนี้มันจะต้องไม่มีมันจะเป็นตัวที่ขยายตัวนี้ว่า on behalf of เหมือนต้องขอบคุณปะ ก่อนอื่นเลยนี่ไง <laughs> ได้ละ ผมก็พูดไป ก่อนอื่นเลย นะ first of all ใช่ไหม เห็นด้วยไหม อย่างแรกเลยนะในนามของ โรงแรมเราจะต้องขอบคุณ นั่นแหละก่อนอื่นเลย คำว่า first of all เห็นด้วยไหม
ได้
โอเค
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้หนูมั่วหนูไม่รู้คำ
example
แปลของอันไหน
เหลือ10 นาทีอีกละก็อันนี้จะต้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้ามันหลุดก็ออก อ่ะสำหรับตรงนี้นะถ้า for example มันจะต้องตามด้วยตัวอย่าง ซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวอย่างอะไรเลยถูกไหม ใช่ไหม แล้วก็ นอกจากตัวอย่างแล้วมันก็จะมี ทีนี้ according to ก็ต้องตามด้วยคำนามอ่ะมันดันเป็นคอมมามันไม่ได้ โอเคไหม despite ก็ต้องตามด้วยคำนามคำว่า despite แปลว่าทั้งทั้งที่ แล้วตามด้วยคำนามนะสมมุติว่า despite อะไรเดี๋ยว despite hunger ทั้งทั้งที่หิว I don't eat Hunger คำนี้คือคำนามนะ โอเค สมมติครูยกตัวอย่าง despite hunger จริงๆ ครูรู้สึกตอนนี้แหละ เพราะว่าครูอยู่ในช่วง diet อยู่ <laughs> แล้วพอ
อืม
แล้วคือจะกินแค่เช้าและเย็นไง ไม่กินเที่ยง ช่วงระยะเวลาเขาจะเป็น8 8กับ16 8 8ต่อ16ก็คือกิน
อืม เป็นเสียงระฆัง
ในช่วง อะไรนะ
เหมือนเสียงระฆังเลย
ใช่เสียงระฆังเตือนว่าบ่ายสองครึ่งคุณต้องเบรกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย เราลืมเบรก ได้อยู่เนาะ
ไม่เป็นไร
โอเค เออ ชดเชยวันนั้นที่แบบยังไม่ครบเหลือ20นาที ได้ไหม <laughs> โอเค อ่ะ
ได้
despite hunger อย่างเงี้ย hunger เราอาจจะรู้จัก hunger game นะ ใช่ไหมมันมาเวลาเราใช้เป็น adjective อะมันจะใช้ว่า hungry I am hungry แต่ความหิวเนี่ยมันจะเป็น hunger นะ I don't eat อย่างเงี้ยทั้งที่หิวฉันไม่กิน <laughs> โอเคนะโอเค ทั้งที่หิวฉันก็ไม่กิน อย่างเงี้ยมันต้องตามด้วยคำนามหรือ noun phrase นะจ๊ะ โอเค มาดูต่อ อันนี้ก็เลยต้องเป็นคำว่า first of all นะโอเค first of all ทั้งถ้ามันมี first of all มันต้องมี lastly เนี่ย มันจะมีให้ไหม finally หรือ lastly มีไหมมีใน choice ไหมไม่มี
อืมไม่มี
ไม่มี ไม่ตาม pattern ฉันเลย <laughs> ไม่ตาม pattern ฉันเลยด้วยนะข้อสอบ เออ ทีนี้อะไรอีก we very appreciate เราประทับใจคำนี้แปลว่าประทับใจ ประทับใจ เราประทับใจอะไร you enjoyed with our hotel rooms น่าจะเชื่อมด้วยคำเชื่อมไหมเฮ้ยไม่ใช่คำเชื่อม We very appreciate ตัวเนี้ยเป็น grammar จริง ๆ ด้วย เวลาประทับใจในอะไรเนี่ย มันใช้ได้สองอย่างนะตัวเนี้ย to learn ก็ได้หรือ learning ก็ได้นะแต่ถ้าเราพูดว่า learning อ่ะมันจะแปลว่า ประทับใจการเรียนรู้ว่าการเรียนรู้ การเรียนรู้นะตรงนี้ to learn ก็คือเรียนรู้อ่ะครูเฉลยไปแล้วล่ะเออไม่รู้จะอธิบายยังไง มันต้องใช้ว่า appreciate to learn that อะไรประมาณเนี้ยที่จะได้รู้ว่าที่รู้ว่ามันคือที่รู้ว่า we very appreciate to learn that ถูกไหมวะ you enjoyed ก็เฉลยอะไร Learning that appreciate to learn คือที่จะรู้ว่า คือถ้าแปล to อ่ะ มันจะแปลว่าที่จะรู้ว่า แต่ในขณะที่ very appreciate โดยปกติ appreciate อะไรอ่ะ มันจะใช้ ing เดี๋ยวคุณร้องเพลง ing กันนะ enjoy avoid admit ing ing consider finish กริยาใดที่เติม ing keep my postpone resent resist กริยาตามติดตาม ing ไม่มี <laughs> โอเค ไม่มี ฉันว่าฉันรอด ฉันจะรอดนะ เปิดเฉลยให้หน่อย ฉันจะรอดไหม to learn นะ คือโดยปกติ appreciate ตัวครูใช้นะครูจะใช้ appreciate learning doing something appreciate doing something คืออ่ะครูเช็คโดย grammar อันนี้ก็ได้ มันจะต้องดูว่า the usage of appreciate มันเฉลยละ To be grateful, to be admiring on something, appreciate definition, the best appreciation sentence นี้ 420 ประโยคนะ ว่าเขาเวลาเขาใช้เขาใช้ยังไง Appreciate everything you do, your help, this appreciate it, appreciate you listening, you listening, receiving ing ครูไม่รอดแล้วฮะ <laughs> เพราะว่าดูตัวอย่างการใช้เขา being stood up โอเคappreciated เห็นไหมเออ sense ครูบอกได้ว่าครูไม่รอด <laughs> ตอบอะไรเขาตอบ learning ใช่ไหม
Learning
ถูกไหม
ใช่เฉลยว่า learn
เออ แต่ความหมายมันไม่ได้ไงใน sense เนี้ย appreciate learning เออครูก็เลยแบบต้อง to learn แน่เลยอย่างเงี้ย จริงๆ เห็นไหมที่แบบ เออ ภาษาเรื่องของการใช้เนี่ย เรื่องของการใช้เนี่ยมันต้องใช้จริง ๆ แหละ แล้วมันก็จะรู้เองว่า อันนี้ฉันรู้สึกทำแม่ง ถ้าฉันใช้ว่า appreciate to learn <laughs> ทั้งนั้นที่แบบเวลาครูท่องครูไม่มีคำว่า appreciate อะใน ing อะแต่มันได้ทั้งสองอย่างแหละนะ ดังนั้นคำตอบตรงนี้จะต้องเป็นอะไร learning อือฮึ appreciate learning ประทับใจการได้รู้ว่า การรู้ว่านะ You enjoyed with our hotel rooms and all facilities. Facility คำศัพท์เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะ ห้ามเปิดอธิบาย
อืม
<laughs>
อืม ขอเกริ่นเกริ่นให้หน่อยว่ามันยังไง
ก็มันจะได้แก่ swimming pool อะไรอีกอ่ะ
โอ้
จิมพวกเนี้ยอือฮึ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไร
มีบาร์พวกเนี้ย facilities facilities อ่ะ
ไม่ได้
จำไม่ได้เลยใช่ไหมโอเค น่าจะจดไว้แล้วนะ เจอไหมเจอไหมเจอไหม facility โอ้ย ตัวแดงเลย นี่แหละ
สิ
สิบอำนวยความสะดวกด้วยนะ <laughs> ความสะดวก ความสะดวก นะ
อำนวยความสะดวก
นะสิ่งอำนวยความสะดวก นะ นี่แหละ วิธีของการจำศัพท์ใหม่คือแบบเนี้ย พอเจอหนึ่งครั้ง แล้วอีกครั้งอะลองทายตัวเองอีก ฉันเพิ่งเจอเมื่อกี้นะฉัน ทายตัวเองก็ได้ เวลาอ่านแล้วแบบเอ๊ะมันคืออะไรนะไม่ต้องคิด มันจะสมองมันจะฝึกการค้นคำศัพท์ในสมองอะ มันจะดึงออกมาจากลิ้นชักอีกครั้ง ในการแล้วหลังจากนี้แล้วถ้าทำแบบเนี้ย เขาบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ย10 ครั้งคำนั้นจำได้แน่นอนตลอดชีวิต
อืม
นี่นะ ดีไหมเรียนกับครูจะรู้ว่าวิธีไหนจะทำให้จำได้อะไรบ้างยังไงนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น learning เหมือนเวลาที่คือครูจะตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลาว่า อย่างเมื่อกี้อ่ะ ทำไมฉันคิดว่าฉันต้องตอบ คือทำไมฉันคิดว่าฉันต้องตอบ learning แต่ในขณะที่ความหมายเนี่ย เวลาแปลแล้วมันทะแม่งมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่มันก็ตอบ learning อย่างเงี้ยนะต่อมา อันนี้ facilities including ประกอบไปด้วยนะคำนี้แปลว่า รวมถึงนะรวมถึงหรือประกอบด้วยไอ้คำว่าประกอบด้วยเผื่อจะเจอคำอื่น ๆ นะ จะได้แก่ including including include include including including หรืออาจจะมี including with ก็ได้นะ ซึ่งเวลาตามหลังพวก including นี่นะ มันจะ แปลว่ามันจะคล้ายๆกับเป็นการยกตัวอย่าง มันก็จะมี including อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคนะ หรือมันอาจจะเป็น consist of consist of consist ถ้าประธานเป็น singular